การทำความดีนั้นนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าการทำความดีเพียงภายนอก คือด้วยการกระทำอย่างเดียวแล้วนั้น มันจะไม่ได้ดีเลย เพราะเหตุใด ก็เพราะว่า สิ่งที่เราทำดีนั้นมันจะไม่เหลือ มันจะไม่ก่อไปเกิดประโยชน์ในทางจิตใจของเรา แต่มันอาจจะก่อให้เกิดประโยชน์ในทางโลก กับบุคคลอื่นเขาอยู่ เพื่อที่จะให้ประจักษ์แจ้ง ให้กับชาวโลกได้รู้ ได้รับรู้ ได้รับผลประโยชน์ ในการทำความดีของเราอยู่บ้าง ซึ่งมันดีทางโลกอย่างเดียว โดยการกระทำ แต่ แต่มันจะไม่เกิดประโยชน์ ในทางด้านจิตใจของเราเลย ความดีจึงไม่เหลืออยู่ที่จิตใจของเราได้ นั่นก็หมายถึงว่า คนที่ทำดี แต่ ใจนั้น ยังรำคาญคนที่เขาทำไม่ดี ยังรังเกียจคนที่เขาทำไม่ดี ยังไม่พึงพอใจ ในคนที่เขาทำไม่ดี แต่ จิตใจของเขา จะเกิดอกุศลขึ้นมาแทน แทนที่จะเกิดกุศล จิตใจของเขาก็จะได้รับแต่ความทุกข์ทางใจ แม้จะทำดี ก็ไปอิจฉา ริษยา บุคคลอื่นที่เขาทำดี จิตใจเขาก็ย่อมได้รับความดี จิตเขาจิตใจของเขาจะเกิดแต่อกุศลไม่เกิดกุศลได้เลย จิตใจของเขาย่อมได้รับแต่ความทุกข์ทางใจ แล้วความดีที่ทำดีนั้นมันจะเหลือ ที่จิตใจเราไหม มันก็ไม่เหลือ ดังนั้นแล้ว ถ้าเราทำดีแล้ว เราอย่าไปรำคาญคนที่เขาไม่ทำดี ถ้าเราทำดีแล้ว เราอย่าไปรังเกียจคนที่ไม่ทำดี ถ้าเราทำดีแล้ว เราอย่าไปไม่พึงพอใจ ในคนที่เขาทำดีไม่ทำดี จิตของเราก็จะเกิดกุศล จิตของเราก็จะได้รับประโยชน์ คือความทุกข์ความสุขทางใจขึ้นมา ถ้าเราทำดีแล้วเราอย่าไปริษยาอิจฉาบุคคลที่เขาทำดี ใจของเราก็จะเป็นกุศล และเกิดประโยชน์คือความสุขทางใจขึ้นมา ดังนั้นแล้วถ้าเราทำดี เพียงภายนอกคือการกระทำ แต่เราไม่เคยฝึกใจของเราให้มันดี ให้มันเป็นกุศล มันก็จะพลอยให้กิเลสใช้งาน คอยออกมารังเกียจคอยออกมารำคาญ คอยออกมาไม่พึงพอใจบุคคลอื่นที่เขา ไม่ทำดีหรือทำไม่ถูกใจเรา หรือมาคอยอิจฉาริษยาบุคคลอื่นที่เขาทำดีหรือทำดีกว่า มันก็จะพลอยทำให้ทุกข์ เราต้องฝึกใจของเรา ให้มันดีขึ้นมาให้ได้ พอเราทำดี ใจของเราก็จะดีด้วย ความดีมันก็จะไม่รั่วไหล นั่นแหละก็คือกุศลมันก็จะไม่รั่วไหลออกไปจากจิตใจของเรา เราจึงควรฝึกใจของเราให้มันดี ไปพร้อมกับการกระทำดีทางการกระทำภายนอกนั้นด้วย มันจึงจะเป็นดีแท้ดีที่ประเสริฐ ดีที่ไม่มีโทษ แก่ใจของเรา ก็เหมือนกับการทำบุญ ถ้าทำบุญแล้ว จิตใจยังไปรำคาญบุคคลที่เขาไม่ทำบุญ ถ้าทำบุญแล้ว จิตใจยังไปรังเกียจคนที่เขาไม่ทำบุญ ถ้าทำบุญแล้ว จิตใจยังไม่ไปพอใจคนที่เขาไม่ทำบุญ บุญก็ไม่เกิดแก่ใจของเรา มันย่อมเกิดแต่อกุศล ขึ้นที่จิตใจของเรา แทนที่จะเกิดบุญที่จิตใจของตนเอง ผลที่ได้รับก็คือความทุกข์ทางใจของตนเองนั่นเอง หรือทำบุญ แต่จิตใจมีความอิจฉาริษยาคนอื่นที่เขาทำบุญ จิตใจนั้นก็จะไม่ได้รับบุญ เพราะใจมันไม่เป็นบุญ ใจนั้น มันก็จะเกิดแต่อกุศล ผลพลอยได้ก็คือ รับแต่ความเป็นทุกข์ทางใจขึ้นมานั่นเอง เราจึงควรฝึกใจของเราให้เป็นบุญ ควบคู่กับไปในการทำบุญ เราจึงควรฝึกใจของเราให้มันดี ควบคู่กับการทำดี ฝึกใจให้เป็นบุญฝึกใจให้มันดี จิตใจนั้นก็ย่อมเกิดกุศล อยู่ตลอดเวลา เกิดความสุขอยู่ตลอดเวลา จิตใจที่ฝึกได้ดีแล้ว จิตใจที่ฝึกให้ใจนั้นเป็นบุญแล้วจิตใจที่ฝึกให้ใจนั้นดีแล้วนั้น มันจะไม่คอยไปรำคาญบุคคลอื่นเขาที่เขาทำดีหรือทำบุญนั้น มันจะไม่คอยไป รังเกียจบุคคลอื่นที่เขา ทำดีหรือทำไม่ดีทำบุญหรือไม่ทำบุญ หรือไม่คอยไปที่จะ รำคาญคนที่เขาทำบุญหรือไม่ทำบุญทำดีหรือไม่ทำดี หรือไม่คอยไปพึงพอใจไม่พึงพอใจในคนที่เขาทำบุญหรือทำดีหรือไม่ทำบุญหรือไม่ทำดีนั้นนะ เพราะมันฝึกได้ดีแล้วนั่นเอง จิตใจมันจึงเป็นบุญจิตใจมันจึงดีเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา จิตใจบุคคลที่ฝึกได้ดีแล้วนี้จึงจะพบแต่ความสุข ในการกระทำทั้งดี และบุญนั้นๆ ดังนั้นแล้วเราจึงควรที่จะฝึกจิตใจของเรา ให้มันได้ในลักษณะเช่นนี้ ให้มันเป็นบุญให้มันดี เช่นนี้ เราก็ไม่ทุกข์แล้ว เราก็ไม่ทุกข์กับสิ่งอื่นบุคคลอื่นแล้ว แม้สิ่งอื่นบุคคลอื่นเขาจะดีหรือไม่ดี เราก็ไม่ไปทุกข์แล้ว คือเราสงบ ด้วยการ รู้เท่าทันจิต โดยการ ฝึกจิตของเราให้มันดีได้นั่นเอง ขอเอวัง